เรือรถแข่งเพราะรถตัวนี้เป็นรถสปอร์ตรถที่ให้วิ่งไปตามความเร็วสมรรถนะต้องมีความเร็วมาเพราะว่าเราบอกว่าแข่งขันกันเนี่ยขับที่ความไหลหลงในความเร็วนี่คือเป้าหมายของรถยนต์ของเราแล้วก็ที่สองนะขับขี่ความแม่นยำช่วงล่างยุโรปสุดยอดยุโรปครับนะช่วงล่างของยุโรปยุโรปเนี่ย suspension นะด้านหน้าเป็นแค่สับนะแล้วก็พร้อมจะเป็นกันโคลงด้านหลังก็จะเป็น torsion beam แล้วก็แบบ U type แล้วก็วางคานแบบแบบ U shape นะฮะแสดงให้ดูของช่วงล่างแล้วก็ โดยเฉพาะโดยเฉพาะในเทคโนโลยีมีอยู่เก้าอย่างเดี๋ยวไปดูในมือท่านหลายท่านมีอยู่นะครับมีอยู่ในมือดูได้เลย ส่วนใหญ่แปดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ในรถราคาแพงครับแต่เรามาให้เอาไปได้และรถจะสวยด้วยด้วยการดีไซน์เป็นรถสปอร์ตนะเป็นรถสปอร์ตแล้วอยู่ที่โลกปัจจุบันเป็นเป็นที่นิยมของประเทศไทยนะและทั่วโลกเลยสำหรับเล่นเครื่องสี two-tone color นะ นะ two-tone color เราจะเห็นดวงไฟ แอล อี ดี หน้ารถด้วยนะเราจะมีเห็นว่ามีดวงไฟ แอล อี ดี หน้ารถเขาเรียกว่า daytime running light ครับเร็วกว่าห้าปีนะห้าปีแล้วโอ้ช่วงล่างผสมผสานกับเทคโนโลยีจากช่วงล่างนะไม่อยู่ในรถไทยครั้งเท่านั้นนะแต่เรามาให้คนไทยได้ใช้เพราะว่าเราส่งขายออกนอก กำแพงภาษีกันหมดไปแล้วนะ